ที่คณะการค้าระหว่างประเทศของมอเราไม่มีใครขับรถเบนซ์ G-Class หรอกนะ เจ้าของกระทู้ถ้าจะปล่อยข่าวลืออย่างน้อยก็ควรหาข้อมูลสักก่อนเถอะ อย่าว่าแต่คณะการค้าระหว่างประเทศหรือคณะบริหารธุรกิจเลย แม้แต่ทั้งมหาวิทยาลัยที่มีโปรแกรมนานาชาติทั้งหมดก็ยังไม่เห็นนักศึกษาคนไหนที่ขับ G-Class เลยสักคน เจ้าของกระทู้นี่ช่างไม่รู้อะไรซะเลย เอาแต่พูดโม้ไปเรื่อยเลยจริงๆ เรื่องนี้ทุกคนก็แค่ขำๆสนุกไปกันเถอะ ยังไงการปล่อยข่าวลือก็ไม่ต้องมีคนรับผิดชอบอะไรอยู่แล้ว พวกนี้คือภาพแคปหน้าจอคอมเมนต์จากอินเทอร์เน็ตที่ฟู่หญิงจือเป็นคนส่งมาให้ อ่ะ มีคนด่าจริงๆด้วย แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะ เพราะถ้ามีคนตั้งคำถามหรือด่าอะไร มันก็จะเกิดการถกเถียงแล้วก็จะเกิดดราม่าขึ้น แบบนี้ถึงจะมีประเด็นให้คนสนใจ อ่า ถูกแล้ว ตอนนี้ค่อยๆปล่อยรายละเอียดออกมาได้แล้วล่ะ เช่น ฉันอยู่คณะไหน สาขาอะไร ปีไหน แค่ไม่เปิดเผยชื่อกับห้องเรียนก็พอแล้ว อ่า โอเค เรื่องของโปรเจกต์พักเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า มาดูเจ้าพ่อระบบของฉันกันดีกว่า ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้ฉันอีก ขณะนี้ host มีสิทธิ์สามารถจับรางวัลได้สองครั้ง ต้องการจับรางวัลตอนนี้เลยหรือไม่ อ่า แน่นอนอยู่แล้วต้องเลือกใช่ ขอแสดงความยินดีกับ host ได้รับร้านค้า ห้าร้อย ตารางเมตรที่เมืองผิงเหมินจำนวนหนึ่งห้อง กรุณาไปที่ศูนย์การตลาดของเมืองผิงเหมินภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อรับทรัพย์สิน โอ้โห ดันได้ร้านค้าที่เมืองผิงเหมินจริงๆด้วย ที่นั่นคือโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่หรูที่สุดในเมืองชิงเลยนะ พอได้ร้านค้านี้มาก็มีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งทางแล้ว ต่อให้ไม่ได้เปิดร้านเองก็กลายเป็นเจ้าของอสังหาปล่อยเช่าได้สบายๆ เอาละมาดูกันหน่อยว่าอีกรอบจะได้อะไร ขอแสดงความยินดีกับ host host ได้รับสิทธิ์ปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ฟิตเนสจำนวนสองครั้ง หืม แก้ไขคุณสมบัติด้านฟิตเนสอย่างนั้นหรอ ถ้าแก้ไขเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายหรือน้ำหนัก งั้นภารกิจฟิตเนสมันก็ง่ายและผ่านฉลุยได้เลยนะสิ อย่างฉันที่เป็นคนหุ่นผอมแบบนี้มันเพิ่มน้ำหนักยากนะ งั้นปรับเพิ่มน้ำหนักเลยก็แล้วกัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบจุดหก กิโลกรัม พลังสุขภาพ เจ็ดสิบ บี เอ็ม ไอ ยี่สิบจุดแปด ไขมัน สิบเก้าจุดห้า ระบบกำลังปรับค่าน้ำหนักของ host ใช้ หนึ่ง แต้มเพื่อเพิ่มน้ำหนัก สอง กิโลกรัม ค่าสถานะถูกปรับเรียบร้อยแล้ว หืม เสร็จแล้วอย่างนั้นหรอ ฉันขอดูหน่อยเถอะ บวกกับน้ำหนักที่โค้ชหลิวบังคับให้ฉันกินก่อนหน้านี้ โอ้โหแฮะ อยู่ดีๆก็เพิ่มกล้ามเนื้อไปตั้งสิบจิน แม้จะยังห่างจากเป้าหมายฟิตหุ่นอยู่บ้าง แต่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตาเปล่าเลยทีเดียว แต้มสถานะนี่มันของดีจริงๆเลย จากที่ดูตอนนี้กฎของระบบจะมีการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ เมื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์แล้วจะมีของรางวัลพิเศษให้ และอย่างที่สองก็คือ เมื่อมี เอ็น พี ซี ถึงจำนวนที่กำหนดก็จะมีของรางวัลให้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือฉันต้องไปหาฮาเร็มเพิ่มเติมอีกอย่างนั้นสินะถึงจะได้ของรางวัลเยอะๆ เดิมทีฉันกะจะตั้งใจใช้โอกาสเรียนเพื่อสนิทกับอาจารย์ที่ปรึกษาให้มากขึ้น งั้นตอนนี้ก็ใช้การ์ดเรียนรู้ประสิทธิภาพสูงใบนี้เลยก็แล้วกัน แบบนี้ก็จะมีหัวข้อคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ในอีกไม่กี่วันต่อมานอกจากจะฟิตหุ่นและเรียนไปพร้อมกันแล้ว เฉินหยวนก็ได้ซื้อ เอ็ม ซี ยี่สิบ ให้กับหน้าหน้าและตัวเองก็ได้ถอย จี หกสิบสาม มาอีกหนึ่งคันพร้อมกัน นิทรรศการแนะนำงานเฉพาะทางสำหรับภาควิชาภาษาต่างประเทศ นี่ฉันว่าทั้งมหาวิทยาลัยไม่มีใครที่เป็นแบบในข่าวลือเขาว่ากันหรอก รถคันนั้นราคายืนพื้นก็ตั้งสามล้านหยวนแล้ว พวกเธอเห็นไหมเขาบอกกันว่านักลงทุนจากฐานสตาร์ทอัพมาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการค้าระหว่างประเทศแล้วครับจีวากอนมาด้วยนะ เฮ้อสมกับเป็นคอมเมนต์เก่าๆจริงๆเลย การปล่อยข่าวลือนั่นนะมันไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยด้วยซ้ำ คนที่ขับรถราคาเวอร์แบบนั้นจะมาเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนระดับกลางอย่างพวกเราทำไมกันล่ะ ไม่ต้องมามโนเลย ไปงานแนะนำงานกันเถอะ แต่ว่าบริษัทที่มาร่วมนิทรรศการแนะนำงานนี้ก็ไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่หรือรัฐวิสาหกิจอะไรหรอกนะ มีแต่บริษัทขนาดกลางและเล็กในท้องถิ่นของชิงเฉิงทั้งนั้น วันศุกร์ที่หอประชุมเล็กของมหาวิทยาลัย นี่รุ่นพี่คะที่บ้านของรุ่นพี่ก็มีบริษัทอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังมาร่วมนิทรรศการแนะนำงานด้วยล่ะ อ๋อฉันแค่มาศึกษาประสบการณ์กับกลยุทธ์ของบริษัทอื่นๆนะ ยังไงการบริหารบริษัทก็ยังอยู่นิ่งไม่ได้หรอก ต้องก้าวไปข้างหน้าให้ทันยุคสมัยเสมอ ละรุ่นพี่คะถ้าหากว่าหนูหาที่ฝึกงานไม่ได้แล้วก็ขอไปฝึกงานที่บริษัทของพี่ได้ไหมคะ อ่ะฮัมถ้าหากน้องๆสนใจก็สามารถส่งเรซูเม่มาได้นะ พี่จะช่วยดูให้รับรองไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน จะจริงอย่างนั้นเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่าพวกน้องชายกลุ่มนั้นนะ ถ้าหากยังหาที่ฝึกงานไม่ได้แล้วก็ก็ส่งเรซูเม่มาที่บริษัทพี่ดูก็ได้นะ ยังไงเราก็เป็นศิษย์เก่าที่เดียวกัน พี่จะช่วยดูแลเต็มที่อย่างแน่นอน เฮ้ยให้ตายเธอไอ้บ้ารุ่นพี่หมานั่นมันไม่พอใจแค่จะ show off เฉยๆแต่ยังมาเหยียบย่ำพวกเราอีก ไอ้นี่มันจะมาเข้าร่วมงานนิทรรศการแนะนำงานอะไรกัน เห็นได้ชัดๆเลยว่ามันมาโชว์เท่จีบสาวชัดๆ ถ้าเจ้าสามอยู่ด้วยแล้วก็ฉันเดาว่าไอ้หมอนั่นมันคงจะสาดน้ำชาเหลืองๆร้อนๆใส่กางเกงไอ้หมอนั่นแน่ๆเลย รุ่นพี่ของพวกเรานะทั้งเก่งทั้งถ่อมตัวเลยนะ เธอว่าไหมไม่เหมือนกับไอ้เจ้าเฉินหยวนนั่นเลยที่ทำได้แค่เปิดร้านกาแฟแล้วก็จีบสาวรุ่นใหญ่ไปวันๆ เปิดร้านกาแฟกับเปิดบริษัทมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะ เจ้าเฉินหยวนนั่นนะทั้งไร้สายตาแถมยังดูต่ำสุดๆไปเลยแหละ นี่เธอนายอย่าพูดถึงไอ้หมอนั่นอีกเลย ครั้งก่อนที่เขาทำกับเราแบบนั้นนะ มันไม่มีวุฒิภาวะเอาซะเลย ภาพลักษณ์ดีๆที่ฉันเคยมีไว้ให้เขามันพังยับเยินไปหมดแล้วในตอนนี้ เออ น้องเถียนตอนบ่ายเธอว่างไหม พอนิทรรศการแนะนำงานจบแล้วไปกินข้าวด้วยกันไหม ดาได้เลยค่ะรุ่นพี่ ละรถคนนอกเข้ามาในเขตมหาวิทยาลัยไม่ได้นี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน มันเรื่องอะไรกันแน่นะ ดะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันจีวากอนนี้ จะจีวากอนอย่างนั้นเหรอ ช่วงนี้ใครๆก็พูดถึงนี่ดูเหมือนมันจะเป็นข่าวลือนั่นน่ะนะ ดูเหมือนว่าข่าวลือที่นักเรียนลงทุนฐานสตาร์ทอัพไปตั้งสิบล้านจะขับจีวากอนจริงๆ ถ้าเศรษฐีสุดเวอร์คนนั้นเป็นนักศึกษาของมหาลัยเราจริงๆแล้วก็งั้นเขาก็น่าคบกว่ารุ่นพี่ของเราตั้งเยอะเลยนะ ถ้าฉันได้รู้จักกับเขาเมื่อไรบ่ายนี้ฉันจะเทนัดรุ่นพี่อย่างแน่นอน เฮ้ นี่พรรคพวก พวกนายมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะ กลับไปด้วยกันไหมนั่งรถฉันกลับหอพักกัน ชะเสินหยวนอย่างนั้นเหรอ ทำไมคนขับรถคันนั้นถึงเป็นเสินหยวนกันล่ะ เศรษฐีคนนั้นก็คือเสินหยวนอย่างนั้นเหรอ สะเศรษฐีคนนั้นเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจริงๆ แถมยังขับจีวากอนมาโผล่ตรงนี้เลยด้วย ไอเวนเอ๋ย ไอหมอนี่มันโผล่มาโคตรแม่นเลย โผล่มาในเวลาแบบนี้เนี่ยนะให้ตายเธอะ เอ๋ยให้ตายเถอะฉันไม่เชื่อหรอกไม่มีทางที่มันจะเป็นเสินหยวนแน่ๆต้องมีคนอื่นอยู่ในรถด้วยแน่นอนเฉินหยวนคงเป็นแค่คนขับรถมาให้อย่างแน่นอนเลย เฮ้เธอนะมองอะไรกันนักหนาทำตัวลับๆล่อๆแบบนั้นนะ เธอช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมพวกเราจะขึ้นรถกันแล้วนะ หาให้ตายเธอเศรษฐีระดับท็อปแบบนั้นดันอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้แต่เรากลับไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะ นี่เธอว่าถ้าเราสองคนตามไปขอโทษเฉินหยวนในตอนนี้เขาจะยอมให้อภัยเราไหม ชะฉันฉันไม่ แล้วข่าวลือที่ว่ากันว่าชายผู้ขับจีวากอนก็คือเฉินหยวนได้แพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัยแบบถล่มทลาย จะต้องพูดอะไรอีกล่ะถ้าเป็นลุงแก่ห้าสิบหกสิบหลายคนก็อาจจะมีลังเลอยู่บ้างแต่เฉินหยวนยังหนุ่มยังแน่นแค่อายุยี่สิบเอ็ดปีแถมยังทั้งสูงและหล่อต้องคิดอะไรอีกล่ะลุยซีจะรออะไร ฉันหาวีแชทของเขาเจอแล้วรอดูฉันไปจีบเขาได้เลย เออไม่ใช่ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วหรอกหรอแล้วมันยังไงกันล่ะถ้าเสินหยวนยอมคบกับฉันแล้วล่ะก็ฉันจะเปลี่ยนแฟนคนปัจจุบันให้กลายเป็นแฟนเก่าเลยทันทีเขาอยากจะไปไกลแค่ไหนฉันก็จะไปกับเขา นี่พี่หญิงจือ หลงจิ้งหาน หาน้องจิ้งหานมีอะไรอย่างนั้นหรอ ตอนนี้พี่กำลังติดต่อกับเซินหยวนเรื่องฐานสตาร์ทอัพอยู่ใช่หรือเปล่า พอจะแนะนำให้หนูรู้จักกับเขาหน่อยได้ไหม นี่เธอเพิ่งจะอยู่แค่ปีสองเองนะ ควรไปโฟกัสกับการรับช่วงต่อชมรมกระจายเสียงเป็นประธานคนต่อไปไม่ใช่หรอกหรอ จะไปสนใจเรื่องสตาร์ทอัพทำไมกันล่ะ คะ คือว่าช่วงนี้งานมันหายากยังไงล่ะ ก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนนะสิ ฮะ พูดแบบนี้พูดซะจนฉันเกือบจะ แต่น้องจิ้งหานนะคนเขาเรียกกันว่าเซียวหลงนีสูงตั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตรงที่ควรมีเนื้อหนังก็มี ตรงที่ควรผอมก็ผอม หน้าตาของเธอก็สวยเป๊ะ แถมยังมีออร่าที่ดีอีกตั้งหาก จริงๆแล้วเหมาะมากกับ เธอน่าจะเหมาะมากกับเซินหยวนเลยล่ะ ดะ เดี๋ยวกันนะ ทำไมฉันถึงจินตนาการว่าตัวเองกลายเป็นขันทีที่คอยคัดเลือกชายาให้กับเซินหยวนละเนี่ย บ้าเอ๋ย